พยากรณ์อากาศฝนสะสมรายวัน 9 วันล่วงหน้า ระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 28 มิถุนายน 2567 ในช่วงวันที่ 20 ถึงวันที่ 28 นี้ ฝนจะเพิ่มขึ้น และเตรียมรับมือฝนตกหนัก เนื่องจากมรสุมที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงขึ้น เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ สำหรับช่วงวันที่ 23 ถึงวันที่ 26 มิถุนายน ประกอบกับคาดว่าจะมีแนวร่องมรสุมพาดผ่านทางตอนบนของภาคเหนือ ภาคอีสาน 2 ปัจจัยหลักนี้จะทำให้ทั่วประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นในทุกภาค และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะด้านรับมรสุมต้องติดตามและเฝ้าระวังฝนตกหนัก ระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะบริเวณภาคอีสานด้านตะวันออก ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดระยอง จันทบุรี ตราด และภาคใต้ฝั่งอันดามัน บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ต่อมาลองมาดูข้อมูลจากเรดาร์ดาวเทียม 9 วันล่วงหน้ากันดูนะครับ ว่าจะมีฝนตกในพื้นที่บริเวณไหนกันบ้าง วันพฤหัสบดีที่ 20 มิถุนายน ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก ภาคอีสาน จังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี ตราด ภาคกลาง จังหวัดกาญจนบุรี ภาคใต้ จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ปัตตานี ยะลา นราธิวาส วันศุกร์ที่ 21 มิถุนายน ภาคเหนือ จังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ ภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคใต้ มีฝนตกทุกจังหวัด และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ โดยเฉพาะภาคอีสานตอนบน และภาคอีสานฝั่งตะวันออก ภาคตะวันออกด้านรับมรสุม ภาคกลางด้านตะวันตก ภาคใต้ฝั่งตะวันตก และภาคใต้ตอนล่าง วันเสาร์ที่ 22 มิถุนายน ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออก และภาคกลาง มีฝนตกทุกจังหวัด และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ โดยเฉพาะภาคอีสานตอนบน และภาคอีสานฝั่งตะวันออก ภาคตะวันออกด้านรับมรสุม ภาคกลางฝั่งตะวันตก ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก วันอาทิตย์ที่ 23 มิถุนายน ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออก และภาคกลาง มีฝนตกทุกจังหวัด และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบน ภาคอีสานตอนบน และภาคอีสานฝั่งตะวันออก ภาคตะวันออกด้านรับมรสุม ภาคกลางฝั่งตะวันตก และภาคกลางตอนบน ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และมีฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ตอนบน วันจันทร์ที่ 24 มิถุนายน ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออก และภาคกลาง มีฝนตกทุกจังหวัด และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบน ฝั่งตะวันออก ภาคอีสานตอนบน และภาคอีสานฝั่งตะวันออก ภาคตะวันออกด้านรับมรสุม ภาคกลางฝั่งตะวันตก ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง ปัตตานี นราธิวาส และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ โดยเฉพาะภาคใต้ตอนบน และภาคใต้ฝั่งตะวันตก วันอังคารที่ 25 มิถุนายน ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออก และภาคกลาง มีฝนตกทุกจังหวัด และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ โดยเฉพาะภาคเหนือมีฝนตกหนักเกือบทั่วทุกภาค ภาคอีสานตอนบน และภาคอีสานฝั่งตะวันออก ภาคตะวันออกด้านรับมรสุม ภาคกลางฝั่งตะวันตก ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณภาคใต้ตอนบน และภาคใต้ฝั่งตะวันตก วันพุธที่ 26 มิถุนายน ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออก และภาคกลาง มีฝนตกทุกจังหวัด และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ โดยเฉพาะภาคเหนือมีฝนตกหนักทั่วทุกภาค ภาคอีสานตอนบน ภาคตะวันออกด้านรับมรสุม ภาคกลางฝั่งตะวันตก ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และมีฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ตอนบน และภาคใต้ฝั่งตะวันตก วันพฤหัสบดีที่ 27 มิถุนายน ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคใต้ มีฝนตกทุกจังหวัด และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบน ฝั่งตะวันตก ภาคอีสานตอนบน ภาคตะวันออกด้านรับมรสุม ภาคกลางฝั่งตะวันตก และภาคใต้ตอนบน วันศุกร์ที่ 28 มิถุนายน ภาคเหนือมีฝนตกทุกจังหวัด และมีฝนตกหนักบริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคอีสาน จังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคกลาง มีฝนกระจายในปริมาณฝนเล็กน้อยถึงปานกลางทุกจังหวัด ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส คุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่ไหนกันบ้างครับ สามารถเข้ามาพูดคุย เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ ผ่านช่องทางคอมเมนต์ครับ